สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับโปรวินธัยวิวัฒน์สนิทชัยนะคะ แล้วก็จะให้พูดถึงการฝึกซ้อมในวันนี้ แล้วก็ให้พูดถึงสภาพอากาศสำหรับการแข่งขันพรุ่งนี้เลย เรามาเจอกับเขา สวัสดีค่ะพี่วินครับ
ได้ครับสวัสดีครับพี่นุ้ย
ก็ให้พูดถึงการแข่งขันที่เรามาซ้อมวันนี้ครับผม
ก็สัปดาห์นี้มันมีเหมือนมีพายุเข้าครับ
ครับผม
มีฝนตก แล้วก็ตอนนี้สนามขอนแก่นจะแฉะค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับยาว
ค่ะ
กรีนจะฝืดกว่าที่เคยเป็นของขอนแก่น
ครับ
เพราะงั้นสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของสนามที่แฉะครับ ต้องเล่นอีกคนละแบบกับขอนแก่นที่เคยเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่วินเตรียมความพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกต้องพยายามตีให้อยู่แฟร์เวย์ก่อนเพราะว่าพอฝนมันตกหนักมาก
ครับผม
rough มันยาว แล้วเขาตัดหญ้าลำบากครับมันทำให้การเข้า rough มันเล่นลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าความความแข็งของกรีนในขอนแก่นยังคงเหลืออยู่ ถึงแม้กรีนจะฝืดแต่มันก็ยังคงแข็งของมันอยู่
ค่ะ ก็ถือว่าก็แม้ฝนจะตก speed กรีนก็ยังถือว่าเร็วเนาะ
ฝืดนิดนึงครับแต่ว่าไอ้ผิวกรีนมันยังกระโดดอยู่ยังแข็งอยู่ได้
ครับ อืม ครับผมได้ครับ ก็พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับโปรวินธัยวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ได้ครับ
แล้วเรามาดูกันนะครับ วินธัยวิวัฒน์สนิทชัย ยังคงชื่อนี้อยู่ไหม เจอกันแน่นอนพรุ่งนี้ แล้วก็อย่าให้เปียกฝนนะครับ